สวัสดีวัยรุ่นทุกท่าน เนาะวันนี้เราจะมาเจอกันอีกครั้งนะครับเราจะพูดถึงเรื่อง Space กันต่อเนาะSpace เนี่ยรอบนี้เนาะเราจะพูดถึง Space กับการใช้งานนะครับ Space กับที่ว่างที่ว่างกับการใช้งานเนาะคือเราจะพูดว่าความสัมพันธ์ระหว่างที่ว่างกับการใช้งานเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรเนาะคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ฟังเรื่องราวของ Space Boundary และ Enclosure ไปแล้วนะครับคือมันเป็นเรื่องราวของกายภาพอะเนาะกายภาพที่มันกำหนด พื้นที่ว่างต่างๆที่เราออกแบบอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาดู ก่อนเนาะ อย่างแรกเลยที่ผมจะแนะนำคำศัพท์คำใหม่ที่ให้พวกเราทุกคนรู้จักเนี่ยคือคำว่า perception นะครับ perception คือการรับรู้เนาะ การรับรู้ต่างๆเลยนะรับรู้ ทั่วๆไปรับรู้ทุกอย่างที่เรารับรู้เข้ามาในร่างกายเราเนี่ยเรารับรู้อะไรเนี่ยเรียกว่าเป็น perception เกือบทั้งหมดนะโดยเฉพาะทางสายตานะครับทางสายตามันจะเป็นส่วนใหญ่ของการรับรู้ของมนุษย์เนาะ เสร็จแล้วเราลองมาดูภาพนี้เนาะภาพนี้สมมติว่าผมขีดเส้นสี่เหลี่ยมรอบๆตัวเรานะครับ สิ่งแรกเลยคือว่าเรารับรู้ ความเป็นพื้นที่เนาะเรารับรู้ขอบเขตเนาะเรารับรู้ว่าเส้นพวกนี้มันบ่งบอกอะไรบางอย่างบ่งบอกถึงขอบเขต อะไรบางอย่างแล้ว มันไม่จบแค่นั้นนะครับ เรารับรู้ ความเป็นไปได้รอบๆตัวเราอีกด้วย เรารู้แล้วแหละว่าพื้นที่มันถูกแบ่งเป็นในกล่องสี่เหลี่ยมกับข้างนอกกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม แล้วเราก็รับรู้ได้ว่ามันเป็นแค่เส้น มันไม่มีอะไรมาปิดกั้นเราเราสามารถออกไป ไหนก็ได้เราสามารถเดินออกไปได้ อะไรแบบนี้เนาะครับ แต่ว่าพอหลังจากที่ เรามี enclosure ขึ้นมามันมีกำแพงล้อมรอบไอ้กรอบสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมาเนี่ย เรายังรับรู้ขอบเขตได้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าความเป็นไปได้ในการทำกิจกรรมต่างๆหรือความเป็นไปได้ของตัวเราที่จะเดินออกไปเนี่ยมันลดลงแล้ว เนาะความเป็นไปได้นะครับการรับรู้ถึงขอบเขตพื้นที่แล้วก็รับรู้ถึงความเป็นไปได้เนาะ ความเป็นไปได้ที่ร่างกายเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับพื้นที่ตรงนี้หรือมีปฏิสัมพันธ์กับพื้นที่ต่อๆไปอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะครับนี่คือจุดเริ่มต้น ระหว่าง space กับการใช้งานเนาะ จุดเริ่มต้นเลยเนาะ คือตอนเรียนเนี่ยเราก็จะโดนอาจารย์คอมเมนต์ว่า space มันไม่สวย space ไม่ดี space มันยังไม่มีคุณภาพ ให้นึกถึงจุดนี้ไว้เนาะให้นึกถึงการรับรู้กับการใช้งานเนาะ การรับรู้ว่าร่างกายเราจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับพื้นที่อย่างไรจะมีปฏิสัมพันธ์กับที่ว่างอย่างไรได้บ้าง เนาะ ประเด็นเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจับจุดถูกเนาะเราจะออกแบบ อะไรเจ๋งๆได้อีกเพียบเลยนะครับ เนาะเนี่ยมันพอเรารับรู้ถึงขอบเขตรับรู้ถึงการปิดล้อมปิดกั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะสามารถประกอบ กิจกรรมอะไรบางอย่างบนพื้นที่นี้ได้อย่างไร เนาะพอเก็ตเนาะพอเราเนี่ยสมมติว่า มันก็เหมือนกับคอกหมูเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคอกหมูมันเห็นว่าคอกหมูมีขนาดเท่านี้มันก็วิ่งเล่นอยู่ได้แค่นี้มันก็รู้ว่า มันจะนั่งจะนอนได้อยู่ในนี้แหละเนาะคนก็เหมือนกันนะครับคนก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะมัน คนมันไม่ได้อยู่ในคอกหมูนะครับ <laughs> คือว่ามันปิดล้อมอยู่อย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าเฮ้ยเราก็สามารถประกอบกิจกรรมลงบนพื้นที่นี้ได้อย่างไรบ้างเราอาจจะไปยืนบริเวณริมเราอาจจะไปนั่งพิงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันคือเรารับรู้ถึงความเป็นไปได้ที่เราจะประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับ เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างเนาะอันนี้เขาออกแบบสิ่งประดิษฐ์มาสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างความเป็นส่วนตัวนะครับ คือเมื่อมนุษย์เนี่ยเรามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งปิดล้อมปิดกั้นปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาทันทีเนาะสิ่งที่เรียกว่า privacy นะครับความเป็นส่วนตัวเนาะ มันเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่สามารถรับรู้พื้นที่รอบๆหรือพื้นที่ข้างๆออกไปได้เนี่ยเราก็จะมีความเป็นส่วนตัวของเราเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าคนอื่นมันไม่เห็นเราเนาะ แล้วเราก็ไม่เห็นคนอื่นเช่นกันนะครับมันก็เลยเกิดความเป็นส่วนตัวขึ้นนะเนาะ แต่ว่ามิติการรับรู้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นแค่ทางตาอย่างเดียวนะครับ มันเกิดขึ้นทางผิวสัมผัสการได้ยินกลิ่นเสียงอะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเนาะ ได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นสเปซมันไม่ใช่แค่การมองอย่างเดียวนะครับ อย่างคนในภาพเนี้ยเขาก็รู้แล้วว่า ไม่มีใครเห็นเขาแน่นอน ไม่มีใครยุ่งอะไรกับเขาแน่นอนเพราะว่า ทั้งผิวสัมผัสทั้งเสียงทั้งจมูกเนี่ยเขาไม่ได้กลิ่นอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเขาไม่รับรู้อะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเขาก็อยู่ในนี้แหละ <laughs> เขาก็ห่อเป็นขนมต้มแบบนี้แหละครับเนาะ พอจะเข้าใจเรื่องมิติการรับรู้เนาะ เสร็จแล้วหลังจากที่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเรารับรู้ถึงขอบเขตพื้นที่ปุ๊บความเป็นไปได้ในการประกอบกิจกรรมลงบนพื้นที่นั้นเนี่ยเราก็จะมี เซตของเราอยู่กินนอนนั่งเดินอะไรก็แล้วแต่เราไปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า space นั้นมันมี object อะไรบางอย่างอยู่ ใน space นะครับ พอมันเกิด object ใน space ปั๊บเนี่ยมันชี้ชวนเรา มันแนะนำเราให้ไป ประกอบกิจกรรมอะไรบางอย่างบนนั้นด้วยความสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมเนาะอันนี้พอ get เนาะ ถ้าเกิดว่าในห้องโล่งๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยเราอาจจะนั่งพื้นนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรก็ได้นะแต่ถ้ามีโซฟาปุ๊บเนี่ยท่าทางของเรากิจกรรมของเราจะเปลี่ยนไปทันทีเนาะ พอมีโซฟาอยู่นั้นปุ๊บเราก็อาจจะไปนั่งแบบสบายๆหรืออาจจะไป นอนอิเละเคขะก็ได้เนาะ <laughs> ก็แล้วแต่เราอะนะครับแต่ว่าแค่มี object นั้นน่ะ มันจะชี้ชวนเรามันจะแนะนำเราให้เราไปประกอบกิจกรรมอะไรบางอย่างบนนั้นเนาะ เนี่ยอย่างภาพตัวอย่างนะครับเนี่ยบ้านหลังเล็กจิ๊ดเดียวเลยคนแม่งที่ก็แทบจะไม่พออยู่แล้วเนี่ยแต่พอมีทีวีตำแหน่งของทีวีอยู่เนี่ยเรารู้ว่าเราควรจะหันหน้าไปทางไหน เรารู้ว่าควรจะนั่งอย่างไรอะไรแบบนี้เนาะภาพมันก็จะเศร้าๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นภาพที่ดีที่จะเอามายกมาอธิบายเนาะ เสร็จแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะดิ อันนี้มันรับรู้ถึงขอบเขตพื้นที่แค่ space ก้อนเดียวถูกป่ะถ้าเกิดว่ามันมี space มากกว่า1ก้อนล่ะ มวลของ space มันมีมากกว่า1พื้นที่เนี้ยที่ว่างมันมากกว่า1พื้นที่เนี้ย การรับรู้เราเปลี่ยนไปยังไง เราจะรับรู้ผ่านพวกนี้ ผ่านช่องเปิดอะไรพวกนี้นะครับสมมุติว่าเรารับรู้ได้ว่ามันมี space ก้อนหนึ่งกับก้อนที่2ต่อกันเนี่ย แล้วมันมีช่องเปิดหรือช่องว่างที่เรารับรู้ว่าเราสามารถเคลื่อนตัวเองผ่านจาก space ที่1ไป space ที่2ได้เนี่ย มันคือมิติการรับรู้เรื่องลำดับนะครับ sequence เนี่ยคือเรื่องลำดับเหตุการณ์ลำดับการเข้าถึงอะไรก็ว่าไปเนาะแต่เรารับรู้ได้ว่าเฮ้ย แค่พื้นที่เนี้ย มันไม่จบนะมันมีที่อื่นต่อไปอีกนะ เรารับรู้ได้ถึงลำดับนะครับเรารับรู้ได้ถึงการเข้าถึงพื้นที่ที่มากกว่า1พื้นที่เนาะ อธิบายอย่างเงี้ยมันอาจจะงงเนาะแต่ดูรูปน่าจะเข้าใจนะครับ สมมุติว่าในห้องเราปิดสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยห้องผมเนี่ยห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย ผมเห็นประตูอยู่ที่หนึ่งเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมสามารถเดินออกจากทางนี้ได้ เนาะ อันนี้มิติการรับรู้นะครับ แล้วมันทำให้ space เราเนี่ย ความรับรู้ ของเราเนี่ยรู้ว่า space เนี่ยมันต่อเนื่องกับ space อื่นๆ หรือต่อเนื่องกับ space ข้างเคียงอย่างไรยังไงเนาะการเชื่อมต่อมันก็มี หลายรูปแบบนะครับไม่ได้แค่เป็น space มาต่อกันเฉยๆนะบางทีก็เป็นทางเดินเป็นบันไดเป็นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะ ก็แล้วแต่นะครับซึ่งแตกต่างกับการที่เราเจาะหน้าต่างธรรมดาเนาะการเจาะหน้าต่างธรรมดาเราแค่รับรู้พื้นที่ภายนอกเนาะแต่ว่าเรารู้ว่าเราไม่สามารถเคลื่อนตัวเองออกไปได้นะถ้าเป็นหน้าต่าง แต่เป็นประตูเป็นช่องประตูช่องอะไรแบบนี้มันสามารถเรารู้นะว่าเราสามารถเคลื่อนที่ไปได้ เพราะงั้นมันเลยสัมพันธ์กับการใช้งานนะครับ เนาะแล้วสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย ในรับรู้เรื่อง sequence เนี่ยหรือว่าเรื่องการเดินของเราการไหลตัวของเราการไหลของ space การเชื่อมต่อของ space อะไรพวกเนี้ย มัน present ผ่านผัง ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราเห็นอาคารของเราทั้งอาคารไงเรารู้ว่า คนจะเดินจากจุดไหนไปจุดไหนได้บ้างเดินอย่างไรอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยเราลองดูตัวอย่างอันนี้เป็นงานนักศึกษานะครับผม crop มาให้ดูเนาะ คือว่าถ้าเราเข้าใจคำว่า space กับการใช้งานอย่างไรเนี่ยเวลาเราออกแบบหรือเราเขียนแบบพวกนี้ เราจะจินตนาการอยู่ในสมองเลยว่าคนมันไปอยู่ในพื้นที่นี้แล้วมันจะทำอย่างไรอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยการอย่างแรกคือเราเห็น object ต่างๆในผังพวกนี้ใช่ไหมครับเราสามารถจินตนาการได้เลยเนาะว่า มีคน เข้าไปใช้งาน object ต่างๆนี้อย่างไรเนาะ มันเห็นคนนะครับ มันเห็นคน เข้าไปใช้งานบนพื้นที่เนาะนอกจากจะเห็นคนเข้าไปใช้งานในบนพื้นที่แล้วเนี่ยเรายังสามารถเห็นได้ด้วยว่า คนเนี่ยมีโอกาสในการเดินอย่างไรได้บ้างมีโอกาสในการใช้งานอย่างไรได้บ้างบ้านหลังนี้เด็กเขาคิด ไอเดียของบ้านเขาเขาอยากจะทำเรื่อง flow นะครับหลัก ทำการเรื่องการไหลของการใช้งานการแบบเราสามารถที่จะ เดินไปได้โดยที่แบบไม่จะมีจำกัดทิศทางสามารถเดินไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสุดทางไม่มีอะไรแบบนี้เนาะ เพราะงั้นเขาก็เลยออกแบบบ้านให้มัน flow ให้มันลื่นไหลนะครับแล้วเราก็สังเกตได้จากช่องปิด material พื้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นเลยว่าเฮ้ย คน มัน flow จริงๆนะมันเดินได้จริงๆนะ space มันไหลมันต่อเนื่องกันแบบ งงๆนะอะไรแบบนี้เนาะเราสามารถเข้าใจได้จากผังนะครับ เนาะเราจะเห็นว่างานเต็ก งานสถาปนิกระดับโลกอะไรพวกนี้ที่เขาสเก็ตหรือว่าเขาเขียนผังขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ของพื้นที่ของเขาที่เขาออกแบบเนี่ยเขามีความคิดอย่างไรหรือว่ามันสัมพันธ์ กับสิ่งที่เขาต้องการอย่างไรเนาะเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่านี่ตรงนี้มันเป็นระเบียงเนาะ แล้วก็ห้องนอนก็จะแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงทางเดินมันจะแคบๆเข้ามาเนี่ยส่วนห้องนั่งเล่นก็จะแบบห้องนั่งเล่นกับห้องสมุดก็จะแบบต่อเนื่องกับพื้นที่ภายนอกอะไรแบบนี้เนาะเราสามารถอ่านได้จากผังกันนะครับ เนาะพอจะเข้าใจเนาะ สิ่งพวกนี้มันฝึกฝนได้นะครับ เราฝึกฝนการออกแบบของเราผ่านการเขียนแบบอะไรพวกนี้แหละเนาะ เสร็จแล้วนอกจากผังเนี่ย section ก็เป็นหนึ่งในการบอก space เหมือนกันนะครับบอกว่า space มันใช้งานอย่างไร space มันเชื่อมต่ออย่างไรเนาะ แต่ว่ามันเป็นการเชื่อมต่อในแนวตั้งนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโหบ้านหลังนี้นี่น่าจะมาสาย colonial แน่นอนโหแล้วมีต้นไม้บ้าบออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยในบ้าน แต่เรารู้ว่าพื้นที่ ในเนี้ยไอ้ตรงนี้มีรูปปั้นอยู่อะพื้นที่น่าจะแบบได้ feel อะไรบางอย่างเนาะเรารู้ว่าถ้าเรายืนตรงนี้มันคงจะแบบบรรยากาศมันคงจะเจ๋งน่าดูเนาะ ข้างใต้นี้อาจจะแบบดูลึกลับลึกลับเนาะมีแม่น้ำอะไรไม่รู้ในนี้ด้วยอันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของเนาะเรารู้ว่าเนี่ย space ตรงนี้จะใหญ่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยนะแล้วก็เชื่อมต่อกันหลายพื้นที่เนาะอะไรแบบเนี้ย เราสามารถเข้าใจการใช้งาน เราสามารถเข้าใจบรรยากาศ ใน space นั้นได้ผ่านรูปตัดอะไรพวกนี้เนาะครับ เนาะ เนี่ยรูปตัดมันก็บอกหลายๆอย่างเนาะบอกว่าเฮ้ย การใช้งานของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อจาก1 2 3อย่างนี้เนาะ แล้วก็4นะครับมันเชื่อมต่อกันไปหมดเลยเนาะรวมถึงการเชื่อมต่อ ทางการมองเห็นหรือว่าการใช้งานเราอาจจะมานั่งตรงนี้ได้ step มันไม่เท่ากันอะไรแบบนี้นะครับ การแสดงแบบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยมันสะท้อนถึง space ได้เหมือนกันนะครับ มันสะท้อนได้ดีด้วยแหละจริงๆแล้วการแสดงแบบสถาปัตยกรรมมันก็สะท้อนถึง space อยู่แล้วนะครับแต่แค่ผมมาชี้ให้เห็นว่ามันสะท้อนถึง space กับการใช้งานอย่างไรเนาะ แล้วอีกที่สำคัญอีกอันนึงครับ การแสดงแบบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยคือโมเดลเนาะโมเดลเนี่ย มันบ่งบอกถึงพื้นที่ได้แทบจะดีที่สุดเลยดีกว่าผัง แล้วก็ดีกว่ารูปตัดด้วยนะเพราะมันเป็น3มิตินะครับมันเป็นภาพจำลองที่คล้ายๆของจริงเนาะ แล้วมันก็จะแบบ มันเราสามารถหมุนดูได้อะเราหมุนดูได้แล้วเราจะเข้าใจ มิติของที่ว่างมากกว่าแค่เป็นภาพที่แปะอยู่อะไรเงี้ยเนาะ เพราะงั้นโมเดลมันเลยสำคัญในการอธิบาย space มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลจริงหรือว่าเป็นโมเดลทดลอง ก็ตามเนาะ ยิ่งโมเดลทดลองเนี่ย มันเหมือนกับโมเดลขยายเลยครับมันเหมือนโมเดลที่จะขยายว่าเฮ้ยพื้นที่นี้เราออกแบบมันอย่างไรพื้นที่นี้เราคิดว่ามันเจ๋งเนี่ยมันเจ๋งยังไงขยายมันออกมาให้ดูหรือว่าทำโมเดลทดลองออกมาให้ดูว่าเฮ้ยเรามีไอเดียกับพื้นที่แบบนี้อย่างไรเนาะ นั่นแหละครับ ทั้งหมดของวันนี้นี่ก็คือเป็น Space ที่พูดถึง Space กับการใช้งานเนาะเราเริ่มจากการรับรู้ก่อนนะครับเรารับรู้ว่าความเป็นไปได้ของเราในการทำอะไรบางอย่างบนพื้นที่นี้มันเป็นอย่างไรเนาะ แล้วก็รับรู้ว่าพื้นที่ต่างๆมันเชื่อมต่อกันอย่างไรเราสามารถเคลื่อนตัวของเราผ่าน Space ไปได้ ไหมอะไรแบบนี้เนาะ sequence นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยที่ถ้าโดนอาจารย์หรือว่าโดนใครคอมเมนต์งานแล้วว่าเฮ้ย Space เราคุณภาพห่วยว่ะ Space ไม่ดีว่ะ Space มัน เราแจกแจงได้เลยนะ เราวิเคราะห์ได้เลยนะว่ามันไม่ดีอย่างไร มันห่วยยังไง เนาะตอนผมเรียนอยู่ปี1ปี2เนี่ยไม่มีคนสอนผมแบบนี้เนาะ ซึ่งผม suffer มากนะครับ Space ไม่ดีคืออะไรวะ Space ห่วยคืออะไรวะไม่เข้าใจนะครับ เนาะ วันนี้นะผมพยายามจะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจเนาะถ้าสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อการเรียนนะครับ สวัสดีครับ ทำมามีคนดูจบเปล่าวะ